ส่งกำลังใจเอสกันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ช่องแพทย์ระบุสาเหตุไม่ได้ อาการน่าเป็นห่วงต้องดูอาการวันต่อวันทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้หลังมีข่าวพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติ ในงานอีเวนต์ของช่องโดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้อาการน่าเป็นห่วงต้องดูอาการวันต่อวัน ทำแฟนๆแห่ส่งกำลังใจกันยกใหญ่ ด้านผู้จัดการส่วนตัวของเอสกันตพงศ์ได้เผยว่าเอสเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัวแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ขอดูอาการวันต่อวันก่อนจะกล่าวต่อเสียงสั่นเครือว่าตลอดชีวิตพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวอยู่ เกิดเหตุการณ์แบบนี้จึงรู้สึกเป็นห่วงแพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่